สบายดีพี่น้องวันนี้สิมาฮเห็ดเอ่อแอลกอฮแห้งใส่ภักรวมเนะ่ะแอลกอฮอบแห้งนี่ฮะกรลาย,ยานนะลอย่างอ่ะปกันมักท่วเบื่องกันเลย อ่าล้างพักพี่น้องเอ้พักรวมมีมักทัวมักแปบก๊บเนาะพังอิตกูพักฮาร์ดอันนี้ยอดมักออเออเด้อพี่น้องยอดมักเออสมบุญเป็นเข้าไปรดเนาะมีผักปลาอย่างมองเลยอ็ดอ่อนลามเหมือนนล้น ກະທຽມລົງໄປຫອມບົວແດງຊ້ອຍຊ້ອຍແລ້ວກໍມາຕັມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະຫອມບົວແດງຊ້ອຍໃສເກືອໃນຕຕຕຕຕນ ตําเครื่องเอาะลามซอยหัวสิงไคใส่เนาเน็ดใส่เนาะแล้วก็ตําเนาะตําแล้วเฮาก็ตักใส่หม้อาน้กลังดเนาะ นี่มันข้าวเบื่อนี่นะข้าวเบื่อเข้ามาเนี่ยมาตัวมาตำม,นะมาตำเฮ็ดเขา้าเป็นข้าวเบื่อพีนอ่นะ้องเลยทมตำม,มันมุนแล้วเอาน้ำใส่เนะนาะน้ำใส่คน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 ให้มันแตกว่ามันเป็นก้อนเนาะพี่นะ้อนงะนะเนาะข้าวเบื่อเราต้องคนบ่ให้มันเป็นก้อนถอกใส่หมอ้อ ตักเอาน้ำมาใส่ล่างคกใส่เลยพี่น้องเลยนี่มาฝักโตกระหอกเขาใส่วายมันโดดเขาเลยตายแล้วมันยังโดดอยู่ใส่ไปผ่นใส่ลงไปกระหอกแห้งของฝากจากเอฟซีอันนี้ก็ได้ เอฟซีเอามาให้เฮ็ดอแอกะอฮอเฮ็ดอแอกกอฮอลกินแซบๆมาเนี่ยนะเบอร์หนึ่งกันเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังซีอแอลก,กอฮอล์ไปมีสูตรเด็ดกลับมาแนะนำเติมได้คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเด้หลังจากห่าต้มแล้วเอามาแคนมายองไซ ใส่เป็นน่วยเลยมันจึงหอมดีเวลายำคือมันก็ตุบๆๆหอมมาแค้นหลังจากมันฟดเขาเบื่อมันสุกแล้วมันได้ที่แล้วเอาซีมเบิ้งแซบแล้วเขาก็เอาผักลงไปเลยเนี่ยผักที่เขาล่างไว้ที่สะอาดลงไปใส่ลงไปใส่ลงไป ใส่ลงไปในใส่จองคนบาทคนให้มันยุบลงเห็ดน้ำอุดโลดโลดเออใส่ผักอุดโลดต้องใส่น้ำหลายเอาเข้าคุยกินเลยบาทมันสำเร็จมัน พี่น้องป้องกกป้องปไป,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 ปเฮ้ยคนคนคนมัน,นมันยุบลงแล้วเอาพักอีตู้ใส่บาเนี้พักอีตู้ใส่ลงไปอหอมพักอีตู้หอมมาแคนปนกันไปเลยพี่น้องเอ้ย ขักบ๋อละวันี่โคตรโคตรโคโคตรคนให้มันยุบลงไปคนมาเนาะกระสเบงถ้าบุพเยังกะเติมใส่บุพเกลือกระใส่เกลือบุพเนัวกระใส่แป้งนัวน้อง มาถึงขั้นตอนนี้สำเร็จแล้วสุกแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้วตักใส่ถ้วยเสิร์ฟเลยพี่น้องเอ้ยบาดปไหมแอลกอฮอกของเฮามาฮอดนี่ก็ถือว่าสำเร็จเนาะพร้อมเสิร์ฟพร้พอมกินแล้วพี่น้องเอ้ยแอลกอฮอก์เลยบ่แม่นโอ,อตัวหนู ผมมนอ่อสิ้นหมูเด้เอออกกระหอกพี่น้องไยนีน่นี่สำเร็จแล้วเด้อมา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 กินนำกันเลยบ้านนี่นะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อขอขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ย